งานเข้าแตงอดีตแฟนหนุ่มแตงโมนิดา ถูกข่มขู่ส่งของมีคมถึงบ้าน หลังให้ข้อมูลสำคัญกับ ดี เอส ไอ ยังคงเป็นที่น่าติดตามนะครับสำหรับคดีความของนักแสดงสาวแตงโมนิดา โดยล่าสุดวันที่ เจ็ด มีนาคม หกแปด กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ แตงพงศกรมหาปรยะ อดีตนักแสดงและอดีตแฟนของแตงโมนิดา ได้เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของแตงโม ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิต โดยแตงเผยว่า ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุ เขาเคยถูกข่มขู่ ทั้งทางโทรศัพท์และข้อความ รวมถึงมีคนส่งมีดมาที่บ้าน แม้พยายามสืบหาต้นตอ แต่ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน ทั้งนี้ยังบอกอีกว่า แตงโมเป็นคนร่าเริงภายนอก แต่ข้างในอ่อนแอ และมักโทษตัวเองเมื่อเจอปัญหา นอกจากนี้นะครับ แตงยังเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเขา ในช่วงเวลาประมาณตีสี่ของวันหนึ่ง ซึ่งลูกชายตื่นขึ้นมา และบอกว่ามีคนร้องไห้อยู่ที่หน้าประตู ทำให้เขารู้สึกกลัว และสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับแตงโม วันที่ เจ็ด มีนาคม หกแปด ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ แตงพงศกรมหาปริยะ อดีตนักแสดงและอดีตแฟนหนุ่มของนางสาวภัทรธิดา หรือนิดา พัชรวีรพงศ์ หรือแตงโมนิดา นักแสดงชื่อดัง เดินทางเข้าให้ข้อมูลต่อ ดี เอส ไอ ถึงคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา โดยมีพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรม ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เป็นผู้สอบปากคำด้วยตนเอง โดยแตงพงศกรเปิดเผยว่า วันนี้จะเข้าให้ข้อมูลเรื่องชีวิตส่วนตัวของแตงโมนิดา ซึ่งคิดว่ามีมุมที่เจ้าหน้าที่สามารถนำไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เพราะแตงโมเคยมาปรึกษาเรื่องราวต่างๆในชีวิต ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวคนบนเรือ แต่เป็นเรื่องส่วนตัวของแตงโม ที่คิดว่า ดี เอส ไอ ควรรับรู้ เมื่อถามว่าตั้งแต่เกิดเรื่อง ในฐานะเคยเป็นคนสนิทของแตงโมนิดา เคยถูกข่มขู่บ้างหรือไม่ แตงพงศกรยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะยอมรับว่า ที่ผ่านมาถูกข่มขู่ ทั้งทางโทรศัพท์ และส่งข้อความในลักษณะ ห้ามยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ให้พูดอะไรถึงแตงโม ซึ่งพอจะรู้ว่าใครเป็นคนข่มขู่ แต่ขอไม่ยืนยันในส่วนนี้ รวมทั้งเคยมีคนส่งมีดมาที่บ้านของตนด้วย เป็นมีดใหม่ สั่งจากร้านค้าร้านหนึ่ง ซึ่งตนเองพยายามติดต่อสอบถามกลับไปยังร้านดังกล่าว เพื่อสอบถามว่าใครเป็นคนสั่งซื้อมา แต่ทางร้านก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร พอแจ้งตำรวจก็ทำได้เพียงลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้น คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ตนเชื่อว่าไม่ได้มีแค่กลุ่มเดียว แต่ต้องรอการพิสูจน์ และในระหว่างที่ทางการสอบสวนสืบสวน ก็เชื่อว่าต้องมีเรื่องใต้ดิน และต้องมีคนทำผิด เมื่อถามถึงความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม แต๊งพงศกรยิ่งอึดอัดใจ ก่อนจะตอบว่า ถ้าพูดว่าไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม จะเป็นการไม่ให้เกียรติพี่ๆเขาเกินไปหรือเปล่า แต่ผมมีความหวัง มันมีช่องโหว่ กระดุมเม็ดแรก มันติดผิดไปแล้ว การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังมีการถกเถียงกันอยู่ เมื่อถามถึงอุปนิสัยของแตงโม ว่ามีความทะโมนแบบผู้ชาย แบบที่มีกระแสออกมาหรือไม่ แต๊งพงศกรเปิดเผยว่า แตงโมเป็นคนร่าเริง ทะเลน เวลาอยู่กับเพื่อนๆ ก็จะเฮฮา มีทะลึ่งตึงตังบ้างตามประสา ภาพที่ออกมาจึงดูเหมือนแตงโมเป็นคนเข้มแข็ง แต่ความจริงแล้วแตงโมเป็นคนที่ใจอ่อน และในใจอ่อนแอมากๆ ไม่ใช่คนห้าวๆ อย่างที่เป็นกระแส เวลาเกิดอะไรขึ้นกับแตงโม เขาไม่เคยโทษคนอื่น สิ่งที่จะโทษคือโทษตัวเอง โทษดวงชะตา ถ้าแตงโมจะร้องไห้หรือเสียใจ ก็น่าจะเพราะโทษดวงชะตาของตัวเอง นอกจากนี้นะครับ แต๊งพงศกรยังเปิดเผยอีกว่า เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ตนก็ไม่รู้ ตอนนั้นตีสี่ ปกติลูกของตนสามขวบ ตื่นมาจะไม่ลุกไปไหน เขาจะนั่งอยู่บนเตียง แต่วันนั้นลูกตื่นพรวดขึ้นมา กระโดดลงจากเตียง และเปิดประตูห้องนอนออกไป ยืนมองไปที่นอกประตู และนิ่ง ตนจึงถามว่า ไปยืนทำอะไรตรงนั้น เขาก็หันกลับมาบอกว่า มีคนร้องไห้อยู่ตรงนั้น ตนรู้สึกกลัว และคิดว่าลูกฝันร้าย จากนั้นภรรยาถามว่า ผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาก็บอกว่าเป็นผู้หญิง ตนจึงนำเรื่องราวไปโพสต์ในโซเชียลเป็น status ก็มีคนเอามาโยงว่าเป็นแตงโมหรือไม่ เพราะใกล้วันครบรอบแตงโมจากไป ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร จะหาตัวคนผิดมาลงโทษได้หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ